การดูแลน้องหมานะคะ นอกจาก เราจะซื้อเข้ามาแล้วนะคะ นอกจากปัจจัยที่เราใช้ซื้อแล้วเนี่ย ยังจะต้องมีราคาในส่วนที่จ่ายก็คือการดูแลชีวิตเขาหลังจากนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลค่าอาหารการดูแลต่างๆนะคะ อย่างน้องหลอดแก้วเนี่ยนะคะ อายุประมาณ 15 ปีเข้า 16 ปีนะคะ น้องมาหาหมอด้วยอาการไม่สบายนะคะ ปอดชื้น แล้วก็ลิ้นหัวใจเสื่อมเนื่องจากอายุที่มากขึ้นนะคะ การดูแลก็จะต้องเป็นการดูแลอย่างใกล้ชิด คุณหมอดูแลใกล้ชิด 24 ชั่วโมงนะคะ มีการแอคโคหัวใจแล้วก็ ดูแล 24 ชั่วโมงพ่นยา ฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็อยู่ในตู้ออกซิเจนตลอดนะคะ ก็จะให้ดูนะคะว่าค่ารักษาน้องหลังจากที่น้องป่วยเนี่ยประมาณเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการดูแลน้องเนี่ยจะต้องมีการสำรองค่าใช้จ่ายเหล่านี้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะรักษาชีวิตของเขาไว้ค่ะ